งานถอดชิ้นส่วนมอเตอร์สตาร์ทแบบธรรมดา ทำเครื่องหมายที่ตัวมอเตอร์สตาร์ท ถอดสวิตช์แม่เหล็กออกจากตัวเรือนของมอเตอร์สตาร์ท ถอดโบลต์ยึดสวิตช์แม่เหล็กออก2ตัว ถอดสวิตช์แม่เหล็กออกจากตัวเรือนมอเตอร์สตาร์ท โดยถอดขอเกี่ยวออกจากขาเลื่อนเฟืองขับ ถอดแผ่นล็อกและฝาครอบยึดของชุดแปลงถ่าน ถอดแผ่นล็อกแกนทุ่นอาร์เมเจอร์ออก ถอดโบลต์ยึดตัวเรือนมอเตอร์สตาร์ทออก ถอดฝาครอบท้ายคอมมิวเตเตอร์ออก ถอดตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็กออกจากเสื้อเฟืองขับและตัวทุ่นอาร์เมเจอร์พร้อมชุดแปลงถ่าน ถอดตัวทุ่นอาร์เมเจอร์ออกจากเสื้อเฟืองขับ ถอดที่ล็อกแผ่นยางขาเลื่อนเฟืองขับออกจากเสื้อเฟืองขับ ถอดขาเลื่อนเฟืองขับออกจากเสื้อเฟืองขับ
งานประกอบชิ้นส่วนมอเตอร์สตาร์ทแบบธรรมดา ประกอบที่ล็อกแผ่นยางพร้อมขาเลื่อนเฟืองขับเข้ากับเสื้อเฟืองขับ ประกอบขาเลื่อนเฟืองขับเข้ากับชุดเฟืองขับที่ตัวทุ่นอาร์เมเจอร์พร้อมประกอบเข้ากับเสื้อเฟืองขับ ประกอบตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็กพร้อมชุดแปลงถ่านเข้ากับเสื้อเฟืองขับโดยให้ตัวเรือนสวมเข้ากับทุ่นอาร์เมเจอร์และชุดแปลงถ่านสวมเข้ากับคอมมิวเตเตอร์ ประกอบฝาครอบท้ายคอมมิวเตเตอร์เข้ากับตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็ก ขันโบลต์ยึดตัวเรือนมอเตอร์สตาร์ท ใส่แผ่นล็อกแกนทุ่นอาร์เมเจอร์ที่ฝาครอบท้าย ประกอบสวิตช์แม่เหล็กเข้ากับตัวเรือนมอเตอร์ โดยประกอบขอเกี่ยวเข้ากับขาเลื่อนเฟืองขับ ขันโบลต์ยึดสวิตช์แม่เหล็กเข้ากับตัวเรือนสองตัว ประกอบสายไฟขดลวดสนามแม่เหล็กเข้ากับขั้วซีล แล้วขันโบลต์ยึด
งานตรวจสอบชิ้นส่วนมอเตอร์สตาร์ทแบบธรรมดา การตรวจสอบการขาดของวงจรของซี่คอมมิวเตเตอร์โดยการใช้มัลติมิเตอร์มาตรโอห์ม ตรวจสอบความต่อเนื่องระหว่างซี่คอมมิวเตเตอร์แต่ละซี่จะต้องต่อเนื่องกัน ตรวจสอบการรั่วลงกราวด์ของทุ่นอาร์เมเจอร์โดยใช้มัลติมิเตอร์มาตรโอห์ม ตรวจสอบดูว่าจะต้องไม่มีการต่อเนื่องกันระหว่างตัวทุ่นอาร์เมเจอร์กับซี่ของตัวคอมมิวเตเตอร์ ถ้ามีการต่อเนื่องกันต้องเปลี่ยนทุ่นอาร์เมเจอร์ใหม่ ตรวจสอบความสกปรกและการไหม้ บริเวณผิวหน้า ของคอมมิวเตเตอร์ ถ้าผิวหน้าของคอมมิวเตเตอร์สกปรกหรือมีรอยไหม้ให้ทำความสะอาดด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียด วัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของคอมมิวเตเตอร์ค่ามาตรฐาน 40.5 มิลลิเมตร ค่าต่ำสุด 40.4 มิลลิเมตร ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลาง น้อยกว่าขนาดค่าต่ำสุดแล้วให้เปลี่ยนทุ่นอาร์เมเจอร์ใหม่ ตรวจสอบความลึกของร่องไมก้า ตรวจสอบดูว่าร่องไมก้าจะต้องไม่มีสิ่งสกปรกอยู่ในช่อง จะมีค่าความลึกมาตรฐาน 0.6 มิลลิเมตร ค่าความลึกต่ำสุด 0.2 มิลลิเมตร ถ้าความลึกต่ำกว่าค่าต่ำสุด ให้ทำการเสาะร่องด้วยใบเลื่อน ให้เรียบเสมอกันทุกช่อง ตรวจสอบการขาด ในขดลวดของสนามแม่เหล็กโดยใช้มัลติมิเตอร์มาตรโอห์ม ตรวจสอบค่าความต่อเนื่อง ระหว่างปลายขดลวดสนามแม่เหล็กที่ต่ออยู่กับแปรงถ่าน ถ้าไม่มีความต่อเนื่องให้เปลี่ยนตัวเรือนใหม่ การตรวจสอบการลงกราวของขดลวดสนามแม่เหล็กโดยใช้มัลติมิเตอร์มาตรโอห์ม ตรวจดูว่าจะต้องไม่มีความต่อเนื่อง ระหว่างขดลวดสนามแม่เหล็กกับตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็ก ถ้ามีความต่อเนื่อง ให้เปลี่ยนตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็กใหม่ การตรวจสอบพลันเยอร์โดยการกดพลันเยอร์ให้ยุบตัวลง แล้วตรวจสอบดูการคืนกลับตัวของพลันเยอร์โดยจะต้องคืนกลับตัวอย่างรวดเร็ว การตรวจสอบการขาดของวงจรขดลวดดึงโดยใช้มัลติมิเตอร์มาตรโอห์มวัดความต่อเนื่อง ระหว่างขั้ว 50 และขั้ว C ถ้าไม่มีความต่อเนื่องให้เปลี่ยนสวิตช์แม่เหล็ก การตรวจสอบการขาดของขดลวดยึดโดยใช้มัลติมิเตอร์มาตรโอห์ม ตรวจสอบความต่อเนื่องระหว่างขั้ว 50 กับตัวเรือนสวิตช์แม่เหล็ก ถ้าไม่มีความต่อเนื่องให้เปลี่ยนสวิตช์แม่เหล็กใหม่ ทดสอบความต่อเนื่องของขั้ว 30 และขั้ว C ว่ามีสิ่งสกปรกอยู่ที่หน้าด้านสัมผัสของขั้วทั้งสองหรือไม่ โดยใช้มัลติมิเตอร์ มาตรโอห์มตรวจสอบแล้วกดแกนสวิตช์แม่เหล็ก ให้เข้าให้สุดเพื่อดูความต่อเนื่องของขั้วทั้งสอง ถ้าไม่มีความต่อเนื่อง <laughs> ก็แสดงว่าสกปรก ให้ถอดออกมาทำความสะอาด หรือเปลี่ยนสวิตช์แม่เหล็ก ตรวจสอบความสึกหรอของเฟืองขับและเฟืองสไปค์ โดยการตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น กับฟันเฟืองขับและเฟืองสไปค์ โดยถ้าเกิดความเสียหายให้เปลี่ยนชุดคลัตช์สตาร์ทใหม่ พร้อมทั้งตรวจสอบฟันเฟืองของล้อช่วยแรงเพื่อดูความเสียหายที่เกิดขึ้น การตรวจสอบชุดคลัตช์ โดยหมุนเฟืองขับตามเข็มนาฬิกา เฟืองขับจะต้องหมุนได้อย่างอิสระ และเมื่อหมุนทวนเข็มนาฬิกา เฟืองขับจะต้องล็อก การตรวจสอบการรั่วลงกราว ของซองแปรงถ่าน โดยใช้มัลติมิเตอร์มาตรโอห์ม ตรวจสอบดูจะต้องไม่มีความต่อเนื่องระหว่างซองแปรงถ่านบวกกับซองแปรงถ่านลบ ถ้ามีความต่อเนื่องให้เปลี่ยนซองแปรงถ่านใหม่ การวัดความยาวของแปรงถ่านโดยใช้เวอร์เนียร์ ความยาวมาตรฐาน 16 มิลลิเมตร ความยาวต่ำสุด 10 มิลลิเมตร ถ้าความยาวน้อยกว่าค่าต่ำสุดให้เปลี่ยนแปรงถ่านใหม่ ตรวจเช็คความสึกหรอของก้ามปูและสปริง เปลี่ยนเมื่อตรวจพบความบกพร่อง งานถอดชิ้นส่วนมอเตอร์สตาร์ทแบบเฟืองทด 1. ทำเครื่องหมายที่ตัวมอเตอร์สตาร์ท ทำเครื่องหมายที่ตัวเรือนมอเตอร์กับเสื้อเฟืองขับ ทำเครื่องหมายที่ฝาครอบท้ายกับตัวเรือนมอเตอร์ ทำเครื่องหมายที่สวิตช์แม่เหล็กกับเสื้อเฟืองขับ ถอดน็อตยึดที่ขั้วซีที่สวิตช์แม่เหล็กออกพร้อมขั้วสายไฟของขดลวดสนามแม่เหล็ก ถอดฝาครอบพลันเจอร์โดยถอดโบลต์ยึด3ตัวออก ถอดฝาครอบและถอดพลันเจอร์ออกจากสวิตช์แม่เหล็กพร้อมสปริงและลูกปืนกลม ถอดสกรูชุดแปลงถ่านออก2ตัว ถอดโบลต์ตัวเรือนมอเตอร์สตาร์ทออก2ตัว ถอดฝาครอบท้ายออกจากตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็ก ถอดตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็กออกจากเสื้อเฟืองขับพร้อมชุดแปลงถ่าน ถอดตัวทุ่นอาร์เมเจอร์ออกจากสวิตช์แม่เหล็ก ถอดเสื้อเฟืองขับออกจากสวิตช์แม่เหล็กโดยถอดสกรูออก ถอดเสื้อเรือนเฟืองขับออกจากสวิตช์แม่เหล็ก ถอดเฟืองขับออกจากสวิตช์แม่เหล็ก นำลูกปืนออกจากสวิตช์แม่เหล็ก ถอดเฟืองทดออกจากสวิตช์แม่เหล็ก การประกอบชิ้นส่วนมอเตอร์สตาร์ทแบบเฟืองทด ประกอบเฟืองสะพานเข้ากับสวิตช์แม่เหล็ก นำลูกปืนวางลงในเบ้าของสวิตช์แม่เหล็ก ประกอบชุดเฟืองขับเข้ากับเฟืองสะพานที่สวิตช์แม่เหล็ก ประกอบเสื้อเฟืองขับเข้ากับสวิตช์แม่เหล็ก ขันสกรูเสื้อเฟืองขับ2ตัว ประกอบตัวทุ่นอาร์เมเจอร์เข้ากับสวิตช์แม่เหล็ก ประกอบตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็กพร้อมชุดแปลงถ่านเข้ากับเสื้อเฟืองขับ ประกอบฝาครอบท้ายเข้ากับตัวเรือนขดลวดสนามแม่เหล็ก ขันโบลต์ตัวเรือนมอเตอร์สตาร์ทสองตัว ขันสกรูยึดชุดแปลงถ่านสองตัว ประกอบพลันเยอร์และฝาครอบพลันเยอร์เข้ากับสวิตช์แม่เหล็กพร้อมสปริง ประกอบฝาครอบพลันเยอร์แล้วขันโบลต์ยึดสามตัว ประกอบปลายสายขดลวดสนามแม่เหล็กเข้ากับขั้วซีที่สวิตช์แม่เหล็ก ทดสอบการทำงานของมอเตอร์สตาร์ท
จบแล้ว